สวัสดีครับเล็กแรปเตอร์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เช่นเคยผมจะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อ Ford Pass เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูข้างในรถกันเลย ตัด อันดับแรกเลยนะครับเราต้องโหลดแอป Ford Pass ใน App Store ถ้าเป็น iOS หรือว่า iPhone แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยเราโหลดใน Play Store ชื่อแอปเหมือนกันว่าแอป Ford Pass F O R D P A S S นะครับเดี๋ยวหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแอป Ford Pass นะครับ กดค้นหาได้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเลือกให้ดู หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ Ford Pass เป็นรูป F ตัวใหญ่ๆ โอเคถ้าเราโหลดมาเรียบร้อยปุ๊บเรากดเปิดได้เลย เปิดปุ๊บหน้าตาจะเป็นแบบนี้แต่ก่อนขั้นตอนนี้คือจะสมัครเหมือนสมัครอีเมลเราใช้ User ใหม่เลยจะมีการสมัครเป็น User ของ Ford Pass โดยเฉพาะพอเราสมัครเสร็จปุ๊บเขาจะเด้งเข้ามาเป็นหน้านี้เลยพอหน้านี้ปุ๊บขั้นตอนแรกเลยเรากดบวก กดบวกปุ๊บจะมีให้ใส่เลขวินหรือว่าเลขตัวถังเลขวินสามารถดูได้ทางด้านหน้าหรือว่าใบ eco หรือว่า book ได้หมดเลยเรากดถ่ายก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ก็ได้ อ่าอันนี้ผมจะเชื่อมต่อเป็นใบ eco แทนนะครับสแกนตรง คิว อาร์ code โอเคกำลังค้นหานะครับตอนนี้ปุ๊บพอค้นหาปุ๊บจะขึ้นพบรถพบรถก็คือรถที่เรากดเชื่อมเนี่ยคันนี้เป็นรถอ่า Ford ตัว Next Gen นะครับแล้วก็ตั้งชื่อเลยเป็นตัว เอ็กซ์ แอล ที เรียบร้อยกดปุ๊บจะกดเริ่มเริ่มนี่ก็คือกำลังโหลดตอนนี้รถเราเนี่ยเชื่อมต่อใน Ford Pass กับมือถือแล้วเรียบร้อยเหลือว่าเราเปิดใช้งานรถได้เลยพอเปิดปุ๊บรถเนี่ยจะทำการ sync ตัวหน้าจอโทรศัพท์กับตัว Sync โฟร์ เอ หน้าจอคือเราสามารถสั่งสตาร์ทรถในนี้ได้เลยนี่จะขึ้นเปิดใช้งานบริการ Ford Pass ที่เชื่อมต่อหรือไม่ผมกดใช่ก็คือยืนยันตัวตนให้เป็นแบบเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมดสิบสองเครื่องตัวนี้โอเคอันนี้คือเรียบร้อยนะครับแล้วก็ กดยอมรับเรียบร้อยอันนี้คือรถเราเนี่ยอยู่ในระหว่างการเปิดใช้งานแล้ว เราสามารถสั่งสตาร์ทรถผ่านหน้าจอไอ้นี่ได้เลย ตอนนี้คือรอระหว่างโหลดข้อมูลให้เข้าไปในหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ โอเคนี่ขึ้นว่าอนุญาตเสร็จสมบูรณ์คุณได้รับการเข้าถึง เอ็กซ์ แอล ที เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยตอนนี้คือเชื่อมต่อ Ford Pass เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคหลักๆก็คือวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการใช้งานหลักๆด้านนอกกันอีกทีไปเลยครับ ตอนนี้นะครับทำการเชื่อมต่อ Ford Pass เรียบร้อยเดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการสตาร์ทรถล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าเป็นยังไงนี่เปิดให้ดูก่อนอันนี้จะมีสามปุ่มนะครับตรงกลางเนี่ยคือสตาร์ทรถฝั่งซ้ายเนี่ยหรือว่าฝั่งขวาทางกล้องเนี่ยจะเป็นปุ่มล็อกอันนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นแบบปลดล็อกตามเครื่องหมายเลยเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยผมทำการสตาร์ทให้ดูก่อนก็คือกดปุ่มสตาร์ทเนี่ยค้างไว้ให้หมุนนะครับหมุนเนี่ยก็คือระบบกำลังประมวลผลเพื่อที่จะสตาร์ทรถตาม Ford Pass ที่เราทำงานนะครับ อ่ะอันนี้คือรถสตาร์ทแล้วไฟจะกระพริบแล้วก็แตรเนี่ยจะดังก็คือสตาร์ทผ่าน Ford Pass ได้ทั้งหมดสองครั้งสองครั้งนี่ต่อรอบต่อรอบก็คือถ้าเราครบสองครั้งเนี่ยเราต้องไปกดใช้งานรถถึงจะรีเซ็ตใหม่โอเคทีนี้ผมจะสั่งให้ อ่าดับรถก็กดปุ่มเดิมได้เลย กดค้างไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ระบบเนี่ยจะหมุนเหมือนเดิม หมุนก็คือรอไฟกระพริบรอระบบประมวลผลประมาณ สี่ถึงห้า วินาทีนี่ตอนนี้รถคือทำการดับเรียบร้อยต่อไปเดี๋ยวผมจะมากดล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกให้ดูอีกที อันนี้นะครับปุ่มล็อกรถกดค้างไว้เหมือนเดิม สองถึงสาม วิแล้วก็จะหมุนเหมือนเดิมแล้วก็รอประมาณ สี่ถึงห้า วิเหมือนกันนะครับตอนนี้คือรถล็อกเรียบร้อย ล็อกเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวรอระบบจะขึ้นติ๊กถูกตรงนี้นะครับนี่ติ๊กถูกแล้วก็คือตอนนี้รถล็อกแล้วอันต่อไปก็คือปลดล็อกนะครับหลักๆจะเป็นแบบนี้นี่จะอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นเครื่องหมายกุญแจที่ทำการปลดล็อกแล้วกดค้างเหมือนเดิม สองถึงสาม วิรอระบบหมุนเหมือนเดิม อ่าเรียบร้อยทำการปลดล็อกเรียบร้อยนะครับถ้าการสตาร์ทเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของประเทศเนี่ยทำได้ผมเคยทดลองทำระหว่างต่างจังหวัดมาสตาร์ทที่กรุงเทพแล้วตอนนี้แล้วก็จะมีค้นหาค้นหาบริการก็คือค้นหาเป็น dealer ที่อยู่ใกล้ๆกับเรานะครับนี่ อ่า dealer service หรือว่าคู่มืออ้างอิงเนี่ย
เฉยๆอยู่เฉย
เรา search ตรงนี้ได้เลย
ไม่ต้องขยับมาอยู่เฉยๆ
ทำการ search ตรงนี้ได้เลยแล้วก็ค้นหาตัวแทนจำหน่ายได้ก็คือสถานะตัวรถเนี่ยเราดูตรงนี้ได้เลยนี่ตรงนี้จะมีศูนย์ฟอร์ดทั้งหมดสี่จุดในระหว่างเรานะครับดูตรงแผนที่นี้ได้เลยจะเป็นการค้นหานะครับแล้วก็ข้อมูลรถยนต์ก็ดูได้ตรงนี้คือระยะทางน้ำมันก่อนจะหมดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลเมตรนะครับหลักๆ Ford Pass จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ข้อมูลอะไรเงี้ยมาสอบถามผมได้ถ้าอยากรู้ตรงไหนเพิ่มเติมนะครับอันนี้หลักๆ Ford Pass จะเป็นการเชื่อมต่อแบบนี้เชื่อมต่อได้ทั้งหมดสิบสองเครื่องนะครับ ตอนนี้นะครับผมมาแนะนำการเชื่อมต่อ Ford Pass เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคลิปหน้าผมจะมีสาระดีๆมาให้ดูอะไรอีกวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ